วีออสหลับนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับผม ติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม วีออสหลับนะครับนี่นะครับผมติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมจะโจลูทีมเซตของพี่อ้อมบายมั่งมีนะครับ วีออสหลับนะครับนี่นะครับผม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นี่นะครับผม วีออสหลับนะครับผมนี่นะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่นะครับผมหลับนะครับผม
ตายแล้ว
หลับกันนะครับ
หมอนม ตื่นก่อน ตื่นก่อนแล้วผู้พันเอาไอ้ฝาก เอ่อโบชัวมาแล้วก็ให้ไปรับแล้วก็อยู่ตรงกาแฟกกอกครับผม ไปพี่หมอหนุ่มต้องมา เพราะต้องถ่ายรูปผู้สินค้าส่ง โยกกอก ไปรับโบชัวด้วย พี่ออส พี่ออสครับ อ่ะผู้พันบนชัวฝากไอ้โบชัวนั้นมา ไลเม็กก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเอารับตอนนี้เลย จะได้ส่งให้เขาเดี๋ยวหนุ่มมา มาโจมาโจมา ร้านกาแฟกกอก ครับแมวพี่ครับ
กดติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม
นะครับ อ่ะกาแฟกกอกครับผมกาแฟกกอกตอนนี้เลยตอนนี้เลย
วีออสหลับนะครับใส่เสื้อก็ไม่เอาป้ายออกนะครับ
มาพี่ออสมา
เอฟ ซี ติดตามรับชมคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมวีออสไม่ได้เอาป้ายเสื้อออกนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม
นับหนึ่งนับหนึ่งใหม่
ใช่
มีคนนอนหลับนะครับพี่พี่ลาวันนะครับผมช่วยให้ไปติดตามด้วยครับ
ไปทำไม
นอนหลับเลยนะครับ ยังไม่กิน
ไปให้เขาเหยียบหัวเนาะ
หนังตาอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับผม
โอ้เรามีน้ำอาบแล้วเนี่ยว่าฝนตกกอกแสดงว่าน้ำเราก็เต็มถังแล้ว
อ๋อ
เราคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราต้องไปลองน้ำอยู่นะ
นี่นะครับพี่วีออนครับพอพี่วีออนนะครับ ตอนนี้นะครับเอฟ
ยังเจ็บแผลอยู่ไปเดินรองเท้า
ซีท่านคนนะครับผม คนนี้ก็หลับนะครับ
สรุปแล้วยังไงนี่เหรอยังไปลองน้ำอยู่เหรอ
พี่
ต้องลองน้ำอยู่
เอาอะไรกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ
เอาน้ำไอ้นี่มันไม่ไหลเหรอ
ไม่ไหล
ต่อกันทำมาได้เลยครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ด้วยกันนะครับผม
อย่างเสียอย่างชีวิต
ติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมจะโจ้รูทีมเซตของพี่อ้อมบายบ้างมีนะครับ พี่วีออนก็หลับนะครับ พี่ลาวันก็หลับนะครับ ตอนนี้นะครับต่างคนต่างหลับกันนะครับผม
มันอยู่ แถวสวนยางคุณพอลี่เนี่ยชอบอยู่อย่างเดียวคือน้ำน้ำมันเย็นเย็นแบบชื่นใจอ่ะใสจริงๆอ่ะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับผม
นะแล้วแล้ว
น้ำแกอือ
แล้วฝั่งนี้ล่ะ
ฝั่งนี้นะมัน
ไม่เย็นเหรอ
มันเย็นอยู่แต่ มันมันมันไม่เย็นเหมือนฝั่งนู้นแล้วก็มันไม่ใสเหมือนฝั่งนู้น
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ
เออมันเป็นตะกอน
สวัสดีครับต่างคนต่างแล้วนะครับหลับสองคนนะครับ
เราซื้อถังมาลองว่าแบ่งสันส้มมา
ช่วยทุกคนนะครับผมหลับสองคนนะครับนี่นะครับผม
ไม่ไม่เอาสารส้มใส่
ใส่ทั่วไป
พี่วีออกันหลับนะครับตอนนี้พี่ระวังกันหลับนะครับ
เออ แต่มันก็มันก็ใสอยู่มันก็เย็น
ขอบคุณที่ห้ามมากดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมคลิปนี้กันด้วยครับผม
แต่ฝั่งโน้นอ่ะ เย็นจริงๆแบบเย็นชื่นใจจริงๆนะแล้วอาบน้ำวันละสองสามรอบ
ต่างคนต่างแล้วนะครับผม ติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยครับเจโจ้ลูทีมแชทของพี่อ้อมบายมั่งมีนะครับผม
เย็นชื่นใจเลย พอร่างกายมันถูกน้ำเย็นๆอะไรมันจะสดชื่นหน้าตาก็สดชื่นเลยเรา
ต่างคนต่างแล้วนะครับตอนนี้พี่ระวังกันหลับนะครับผมพี่วีออกันหลับนะครับผม
อันนี้เราโอ้ย
นี่นะครับเอฟ
อาบน้ำเย็นๆแล้วก็
ซี ท่านโทนะครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับผม ต่างคนต่างหลับนะครับนี่นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันด้วยครับผม
เมื่อวานนี้ เหงื่อออก รอบบ่ายรอบ
นี่นะครับผมต่างคนต่างหลับนะครับนี่นะครับผมยังไม่กินอิ่มน้องตาอยู่เลยนะครับผม
จะ ช่างก็เยอะเนาะคนเยอะกว่าถ้าเราคงอาบ
หลับกันเลยนะครับนี่นะครับผมเอฟ
ดันชุดนั้นทั้งวันเลยทีนี้
ซี นะครับผมติดตามรับชมไลฟ์สดนี้ด้วยติดตามรับชมคลิปนี้กันด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับติดตามรับชมคลิปนี้กันด้วยครับผม
ทีนี้ก็จะเกิดอาการหงุดหงิด ถ้าไม่ได้อาบน้ำถ้าเหงื่อ มันร้อนๆใส่ผ้าใหม่
จากโจ้ลู
เสื้อผ้านั้นเปลือง
ทีมเซตของพี่อ้อมบายมั่งมีนะครับผม
เปลืองเพราะว่าต้องใส่เสื้อผ้า ชุดนอนชุดหนึ่งแล้วก็ตอน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ
Vios Channel.